สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้า ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ มื้อนี้แอดก็นำแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้า ของวันที่ 3 เดือน 11 2564 มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้า แต่ก่อนที่จะไปรับชมกะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า แนวทางก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะ แอดก็ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ที่มาให้การรับชมให้กำลังใจแอดมินก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า สำหรับพี่น้อง FC ใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทาง ผลวันที่ 1 เนาะจ้า ผลวันที่ 1 วันเดือน 11 เนาะ ผลที่ออก 431851 3 ตัว 851 2 ตัวล่าง 43 กับ 18 เนาะจ้า 2 ตัวบน 51 แนวทางที่แอดให้เนาะ แนวทางที่แอดให้เข้าตัวใดก็มาเบิ่งกันเนาะจ้า สองตัวบน สองตัวบน 51 เนาะ 51 เข้าตัวเด่นเนาะจ้ะ เข้าตัวเด่นมาตัวเด่นเนาะ 51 เนาะ แต่แอดบ่ได้จับออกมาให้เนาะจ้ะ แอดจับออกมาแต่ 41 16 เนาะจ้ะเนาะ ก็หลุดไปเนาะจ้า หลุดเนาะ ส่วน 18 ล่าง 18 ล่างนี่ก็บ่มีเนาะจ้ะ เพราะว่าตัวเด่นเฮาก็บ่มี 8 เนาะ ก็มีเฉพาะ 1 เนาะจ้ะ ก็หลุดไปเนาะ 43 43 ล่าง 3 ก็บ่มีเนาะจ้ะ ตัวเด่นก็จับออกมาก็มีแต่ 42 เนาะ ก็หลุดไปเนาะจ้า ส่วน 3 ตัว 851 851 165 เนาะ ถ้า 6 เป็น 8 เนาะจ้ะ 6 เป็น 8 นี่ก็จะได้เป็นโต๊ดเนาะ นี่ก็หลุดเนาะจ้ะ 3 ตัว 4 ตัว 4 ตัวก็หลุดไปเนาะ สรุปลาวพัฒนาวันที่ 1 เนาะจ้ะ มาแต่ตัวเด่นเนาะจ้ะ ตัวเด่นมา 4 มา 1 มา 5 เนาะ นอกนั้นก็หลุดเนาะจ้ะ 0 กับ 2 กับ 6 หลุดไปเนาะจ้ะ ส่วนวิ่งรูดแอดให้ 4 เนาะจ้ะ มาเนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูด 4 เข้า 43 เนาะจ้ะเนาะ ก็หลุดไปเนาะจ้า เพราะว่าแอดจับออกมาให้บ่ได้เนาะ แอดจับมาแค่ 41 กับ 16 เนาะ แอดก็บอกอยู่เนาะจ้ะว่า ถ้าพี่น้องมักก็ลองจับใหม่ได้เนาะจ้ะเนาะ มักชอบเลขในตารางก็จับใหม่ได้เนาะจ้ะ สรุปก็เข้าแต่ตารางเนาะจ้ะ 51 เนาะ ส่วนตัวที่เฮาจับวินออกมาก็บ่เข้าก็หลุดไปเนาะจ้า วันที่ 1 หลุดเนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยเนาะ แต่วิ่งรูดมาอยู่เนาะจ้ะ มา 4 เนาะ ตามต่อเนาะจ้า แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไป วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ บ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้า วันที่ 3 เดือน 11 แอดให้เด่นที่ 3 4 6 1 9 0 เนาะ วิ่งรูด วิ่งรูดให้วิ่งรูดที่ 6 เนาะจ้ะ วิ่งรูดที่ 6 ส่วนชุดจับวินเนาะ ชุดจับวิน แอดก็จับออกมา 91 91 63 63 30 39 10 49 13 14 ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับวินออกมาให้เนาะจ้ะ จับคู่จับวินออกมาให้ก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้ะ ของรอบวันที่ 2 แอดก็จับออกมาให้บ่เบิดเนาะจ้ะเนาะ ก็เข้าในตารางเนาะจ้ะ 51 เนาะ รอบนี้ก็บ่แน่เนาะจ้ะ แอดอาจจะจับออกมาได้บ่เบิดเนาะจ้ะ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ เพื่อมีตัวมักตัวชอบก็สิได้จับเองได้เนาะจ้ะ ส่วน 3 โอ้ ชุดกันเนาะจ้ะ ชุดกัน ชุดกันแอดให้เป็น 52 70 47 85 ส่วน 3 ตัว 3 ตัวให้ 610 430 349 ส่วน 4 ตัว 3610 1430 เนาะ 1349 ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะ ตัวเน้นก็จะมี 63 30 10 49 ส่วนชุดกัน 85 เนาะจ๊ะ ส่วน 3 ตัว 430 1430 เนาะ ถ้ามักชอบแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 3 ก็จดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะจ้า วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้าเนาะ ส่วนตัวจับวินเนาะจ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับให้เนาะ ก็ลองจับเองได้เนาะจ้า จับเองได้ 2 ตัว 3 ตัวเนาะ 4 ตัวก็สามารถจับได้เลยเนาะจ้า ส่วนตัวเน้นที่แอดเน้นให้ก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ ถ้ามักชอบคือแอดก็สามารถหยิบจับไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ส่วนตัวเด่นที่แอดให้เนาะ มี 3 มี 6 มี 9 มี 4 มี 1 มี 0 ส่วนชุดจับวิน 91 63 30 39 10 49 13 14 เนาะ วิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดที่ 6 เนาะจ้ะ สายรูดสายวิ่งเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็ลองนำ 6 ไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะ หรือว่าบ่มักบ่ชอบก็มาเบิ่งในตัวเด่นได้เนาะ เพื่อมักเป็นตัวอื่นได้เนาะจ้ะ ตัวอื่นก็จะมี 3 มี 4 มี 1 เนาะ มี 0 มี 9 เนาะจ้ะ ส่วนชุดกันแอดให้ 52 70 47 85 เนาะ 3 ตัว 1610 430 349 4 ตัว 3610 1430 1349 เนาะจ้า มักชอบจดไว้แคปไว้เลยจ้า สุดท้ายก็ก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำนะจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เนาะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะจ้า แอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้า ร่ำๆรวยๆเนาะ มีโชค มีลาภ เงินไหลนองทองไหลมาเนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ